สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมเบิร์ดนครปฐมนะ มาแล้ว อี พี นี้บอกได้เลยว่าทีเด็ดเพียบนะครับผมนะทีเด็ดแบบเยอะเลยนะครับนะ ได้หลายอย่าง <coughs> โดยเฉพาะนี่ครับ โอ้โห สุดยอด rare item นี่ครับ เป็นนะ รูปพระบูชาหลวงปู่นะครับเออรูปเหมือนบูชาหลวงปู่นะครับ เป็นเนื้อไม้สักทองนะครับ แกะ นะครับ นี่ครับ อันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่เคยเห็นนะ เออ นี่ครับนะจะเป็นขอบทององค์ทองและด้านหลังพี่ดูนี่ครับ เป็นรูปหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ โอ้โห นี่พี่ดูเอาแล้วกัน สุดไหมองค์นี้สุดนะครับ โอ้โห ดูดิ นี่นะครับนะ เป็นรูปหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ อันนี้คือหายากจริงเลยนะครับ นี่จะทาสีทอง นะ งาไอของ พิธีมหาเศรษฐีเจดีย์ใหญ่นะครับ รุ่นนี้สุดๆนะครับนะ บอกเลยได้ไปนะพี่นะ เอาไปคว่ำก็ได้ให้เป็นหลวงพ่อทวดขึ้นก็ได้หรือหลวงปู่แพ้วขึ้นก็ได้ ตั้งบูชาหน้ารถดีนักเลนะครับ โอ้โหรุ่นนี้ นะ แล้วก็ไม่ค่อยมีนะครับ หาค่อนข้างยากจริงๆนะครับ เออหาค่อนข้างยากนะ อันนี้วันนี้ขออนุญาตลดเสียงนิดหนึ่งพอดี ไอ้ตัวเล็กหลับนะครับ เดี๋ยวมันตื่นมาอาละวาด <laughs> นะ เอามาครับ แล้วก็ได้หลายอย่างนะ แล้วก็เป็นแบบธรรมดานะครับ แบบธรรมดาก็ด้านหลังจะเป็นรูปองค์พระปฐมเจดีย์นะครับนะ นี่นะครับ ด้านหน้าเป็น รูปเหมือนหลวงปู่นะครับ ด้านหลังเป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยววันนี้มีราคาให้หมดนะครับ วันนี้แบ่งปันกันจริงๆเลย นะครับ แล้วก็ได้แบบโอ้โหนี่ครับ พี่ดูดิ นี่คงกระพันชาตรีหมายเลขตองหนึ่งนะครับ ได้มาสามเนื้อเลยเงินนวะฝาบาท มาครับ ไล่เรียงลำดับกันไปเลยนะครับ มา องค์แรกนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมค่อยๆไปแล้วกันนะ นะครับ พระชัยวัฒน์นะครับ วัดกำแพงแสนปีสี่แปดนะครับ เนื้อนะครับ โลหะผสมนะครับ วัดกำแพงแสนนะครับ โอ้นี่รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นหายากเป็นพระกิ่งชัยวัฒน์นะครับนะ สร้างน้อยนะครับ รุ่นนิยมนะครับ รุ่นยอดนิยมของวัดกำแพงแสนนะครับ อ่า นี่ครับ สวยกิ๊บกับเลยนะ องค์นี้เอา แปดพัน บาทพร้อมเลี่ยมเงินนะครับ ต่อไปมาที่องค์นี้ครับ พระผงเม็ดกระดุมนี่ผมได้มาสามนะ องค์นี้หน้าตาคมชัดนะครับ นี่สี่ชายนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ องค์นี้หน้าตาคมชัดนะครับนะ เออดูดิ อันนี้ผมมาห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทได้มาสามองค์นะครับ นี่ครับ องค์ที่สองนะครับเห็นไหมหน้าตาคมชัดดี ก็เอาห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็องค์ที่สามนะครับ นี่ครับห้าร้อยบาทเช่นกันเลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชา นะครับเออเอาไว้บูชานะเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับนี่เก้าบวรนะครับวัด นะอันนี้ มหาลัยเกษตรศาสตร์ขออนุญาตขออนุญาตจัดสร้างนะครับทั้งสามวัดเลยนะครับก็คือวัดลังหมันโดยหลวงปู่แพ้วเปาโลวัดนะครับหลวงพ่อปั่นนะครับวัดหนองกระทุ่มนะครับแล้วก็หลวงพ่อชาวเกสโลวัด สว่างชาตินะครับโอ้โหแต่ละท่านแต่ละโอโอเกจิคณาจารย์นี่ เก่งเลยนะครับนะเก่งเลยนะครับนี่ครับเก้าบวรเนื้อเงิน องค์นี้ขอแค่ สองพัน บาทนะครับ องค์นี้ขอแค่ สองพัน บาทเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินแล้วก็มาที่เหรียญเจริญพรบนนะครับ เจริญพรบนนะครับเหรียญนี้ งานพิไทย เลี่ยมงานพิไทย เอางี้ผมเอา สองพัน พอ คือคุ้มอ่ะเหมือนพี่ซื้อพระแค่เจ็ดร้อยงานพิไทยพันสามมาตอนนี้นะครับดูดิโอ้โหพระสวยๆเอา สองพัน บาทแต่คุ้มนะดูดิกรอบพิไทยไม่ต้องห่วงนะครับหนาตัก สองพัน นะครับแล้วก็นี่ครับ เออแบบเลี่ยมแบบเลี่ยมนะครับนี่ อันนี้แบบเลี่ยมนะครับแบบเลี่ยม อันนี้ นะครับเหรียญมหาเศรษฐีเจดีย์ใหญ่นะครับเนื้อไม้สัก แกะนะครับนี่ครับด้านหน้าเป็นรูปหลวงพ่อแพ้วนะครับด้านหลังเป็นพระปฐมเจดีย์ นะครับองค์นี้เอาไป เอ่อ หนึ่งพัน บาทพอนะครับนี่ทีแรกจะเปิดพันสองไม่เป็นไรวันนี้เอาพันเดียวพอมีสององค์นะครับองค์ละ หนึ่งพัน บาท นะครับต่อไปนะครับเป็นเหรียญเจริญพรบน เหรียญเจริญพรบนมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับเดิมๆนี่ครับ หนึ่งหกเจ็ดสามนะครับหมายเลขพระสวยๆใสๆผิวเดิมๆนะครับไม่ได้เติม ไม่ได้เติมแต่งเลยนะครับจมูกนี่ต้องบอกว่าโด่งเลยนะครับนี่นะ จมูกโด่งๆเอ้า จมูกโด่งแต่แว่นผมเป็นอะไร นะ จมูกนี่ยังโด่งเลยอ่ะนี่เห็นไหม ฮะโด่งไหมโอ้โห สมัยก่อนราคาเคยขึ้นไปถึง เอ่อสองหมื่น สองหมื่นห้านะครับรุ่นนี้ อันนี้ไม่ได้พูดแบบว่าเอ้ยมีและอยากขายนะมันราคานั้นจริงๆถ้าคนติดตามจะรู้ว่าเอ้ยมันเป็นราคาที่เบิร์ดมันว่าจริงไม่ได้พูดเกินจริง นะครับนี่ครับช่วงพีคๆรุ่นนี้สร้างไม่เยอะนะเงินสร้างแค่สองพัน เอ่อ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก เหรียญนะครับนี่ครับเนื้อเงินองค์นี้ผมเอาแค่อ่า เอา แปดพัน นะองค์นี้เอา แปดพัน นะครับนี่ เนื้อเงินอันนี้เราก็ถือว่าดีนะ เออได้บูชาราคาเบาแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้ก็แพงหน่อยนะ เลขสวยเก้าศูนย์หนึ่งนะครับความหมายดีนะครับนะ นะครับรหัสเก้าศูนย์หนึ่งนะครับนี่ครับ ราคาสวยนะครับนะดูดิ จมูกจมูกโด่งใครชอบนะครับนี่ครับ เลขเก้าศูนย์หนึ่งนะครับนี่ครับ โอ้เลขนี้แพงเลยนะครับเลขนี้ก็ราคาค่อนข้างแพง อยู่นะครับองค์นี้เอา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเออเอาที่พี่ชอบกันแล้วกันเนาะ นะครับนะผมก็ซื้อมาในราคาที่เลขสวยๆแล้วผมก็สู้ราคามาเช่นกันนะครับเอา หนึ่งหมื่น นะครับ ต่อไปเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับอันนี้ให้ดูแกะแล้วผมแอบแกะเล่นหมดแล้ว นะครับนี่นะครับแต่พระสวยอยู่ในซีนเดิมเห็นไหม นี่ครับสามห้าสามแปดดูเลขก็สวยนะ เหรียญก็สวยดูดิฮะใสปริ้งเลย นะครับอันนี้เอาเหรียญละนะ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ มีอยู่สององค์นะครับนี่ เอาเหรียญละ สามพันห้าร้อย นะครับรุ่นนี้ขายดี สองสี่หกสี่เลขสวยนะครับ ขายดีนะ เออบอกเลย ลูกค้าเหมารอบที่แล้วก็เหมาไปแล้วเอาเหรียญละ สามพันห้าร้อย นะครับอ่ะใครอยากได้พารุ่นแรกบ้างโอ้โห องค์นี้นะ คือพี่ไปดูราคาทองกับอย่างเงี้ย คือถ้าพี่เลี่ยมเองผมว่าเลี่ยมไม่ได้อะเออนะ นี่ครับนี่ครับดูดิทองไม่บางนะทองหนาอยู่นะครับแต่เจ้าของเดิมมาแกะแกะดูคือเวลาจะซื้อขายพระบางทีไม่มั่นใจก็ต้องแกะดูห่วงนะครับดูหูนะครับเนี่ยเนี่ยผมบอกเลยนะก็คือการใส่ก็จะไม่เนียนเหมือนครั้งแรกอะไรอย่างนี้ นะครับแต่โดยรวมพระสวยมากคือพระเนี่ยสวยมากถ้าช่วงพีคๆเหรียญละเปล่านะครับขายได้เหรียญละ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน นะครับอันนี้คือเรื่องจริงๆเลย นะอันนี้เป็นบล็อกนิยมสอแตกนะครับนี่ครับบล็อกสอแตกเห็นไหมแบบลางๆใช่ไหม นะครับใส่เกษาไอ้เกษาไม่ได้ไอ้ใส่ไหม แต่ที่ผมเห็นคือมีจีวรและได้ใส่ศีลมงคลแต่พระองค์นี้สวยมากเลยพี่ดูดิโดยเฉพาะด้านหน้าครับ เนี่ยด้านหน้า เอ๊ะวันนี้กล้องผมมันเป็นยังไงนี่เห็นไหม สวยจริงๆนะสวยผมจะบอกว่าสวยเลยนะครับ นะเออดูดิสวยจริงนะ นี่ครับเอาดิ องค์นี้นะผมเอาแค่สองหมื่นพี่โคตรคุ้มอะเลี่ยมทองเองก็ต้องมีหมื่นสองหมื่นสามนะครับปัจจุบันนี้นะทองจะเจ็ดหมื่นอยู่แล้วดีไม่ดีคำว่าหมื่นเนี่ยเราคุยกันไม่ได้ด้วยเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะก็เลี่ยมกันโอ้เป็นหมื่นแล้วอะนะครับนะในสมัยก่อนทองบาทละสามสี่หมื่นตอนนี้ทองมันจะขึ้นจะสองเท่าอยู่แล้วนะอืมนะครับตอนนี้งานเลี่ยมทองแทบไม่ค่อยมีใครเลี่ยมแล้วเพราะว่าไม่ไหว นะถ้าซื้อกันได้คือแบบพระเก่าที่เขาเลี่ยมทองเราก็ซื้อซื้อซื้อกันนะครับนะเออบางทีเจ้าของก็ผมเลี่ยมมาแค่นี้เอาไม่เป็นไรเอาราคานี้พอนะครับเออนะครับอ่ะจัดไปครับ สองหมื่น บาทองค์นี้โคตรคุ้ม นะครับอ่ะองค์นี้ครับองค์นี้ไม่เลี่ยมเลยพระเปล่าๆแต่ผิวสวยนะ นี่ผิวสวยนะชุดนี้ได้มาผิวสวยนี่ครับลายตำหนิอะไรต่างๆคือครบนะครับพูดไปพูดมาลูกชายผมตื่นแล้วงงแงงงแงแล้วนี่ครับเห็นไหม จุดตำหนิครบนะครับพระสวยมากดูดิ พระสวยมากพี่นะครับเออดู อันนี้เอา หมื่นสองพัน บาทพอนะครับเออ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะรุ่นแรกโอ้โหสุดแล้วนะครับแล้วก็ปกรุ่นแรกเนื้อเงินนะครับนี่ครับดูดูความสวยนะครับไม่ต้องห่วงเลย เออดูความสวยดูความสวยนะครับ สวยไหม สวยไหม ปกรุ่นแรกนะครับนี่ครับ เหรียญนี้นะ ผมขอแค่หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับพีคพีคสองหมื่นนะครับสองหมื่นขึ้น นะครับเอาหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะปกรุ่นแรกสร้างแค่สามร้อยองค์ เฮ้ย ร้อยยี่สิบดิสามร้อยคือนวะขอไปร้อยยี่สิบเหรียญนะครับ สมัยก่อนเนื้อเงินเนื้อนวะสร้างน้อยนะครับพระทุกอย่างนะ จะสร้างเยอะคือเนื้อทองแดงนะครับเนี่ยอะไรอย่างนี้นะ อ่าหมื่นสองพันบาทนะครับเหรียญนี้ก็ปีเดียวกับสี่เจ็ดเลยนะ เออนะครับอยู่ที่พี่แหละจะชอบแบบไหนนะ นี่ ต่อไปนวะหนึ่งในสามร้อยนวะองค์นี้ผมบอกเลยว่าเป็นนวะองค์ที่สวยมาก เป็นนวะองค์ที่สวยมากพี่ดูเอาละกันดูจมูกนี่โด่งดูผิวดิ ผิวพรรณนี่โอ้โหนี่เห็นไหมเนี่ยนวะสมัยก่อนดูแล้วแบบมันตาดีจังเลยเห็นปะ เออนะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วเป็นลายเสือด้วยอ่ะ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  นี่ไม่ใช่ธรรมดานะเป็นนวะลายเสือด้วย ลายเสือนี่หายากนะครับมัน มาได้ไงมาจากกันนะครับมวลสารรวมกันนะครับนะหลายๆอย่าง เออออกลวดลายอันนี้เป็นลายเสือนะครับ เขาชอบกันนะนิยมกันนะครับลายเสือนะครับองค์นี้เอา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับเนื้อนวะนะครับ ให้ลูกให้หลานแขวนนะครับนะมาด้วยเหรียญนี่ต่อเลย เหรียญ ก้าวหน้าเนื้ออาบาก้าอันนี้สร้างน้อยแล้วไม่ค่อยเจอ แล้วสวยเดิมดูผิวออกเหลืองๆเหลืองๆนี่คืออาปาก้านะครับนะ นี่ครับองค์นี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทมีสององค์นะ มีสององค์องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนื้ออาปาก้านะครับวันนี้พูดไม่ดังนะขออภัยแล้วก็ได้นี่มาสิบเหรียญพี่ พี่ดูพาดิสวยไหม เหรียญเราสู้ลายบ้านเราสู้นะ ปิ๊งปิ๊งเลยได้มาสิบเหรียญพี่เอาเหรียญละห้าร้อยเอาเหรียญละห้าร้อยบาทพอใครยกสิบเหรียญนะผมคิด สี่พัน อืม เอาไปแจกลูกแจกหลานแจกลูกน้องแจกน้องๆแจกในองค์กรที่ทำงานนะครับรุ่นนี้ประสบการณ์เยอะด้วยนะครับลายพาดเราสู้นะครับนี่ครับ เอาเหรียญละห้าร้อย สิบเหรียญเอา สี่พัน ไปนะครับไปต่อเลยนี่ครับ เหรียญโชคดีนะครับเนื้อเงิน สามเค ไม่ตัดปีก นี่ครับหายากจริงของแท้หนึ่งในเก้าเหรียญนะครับเลี่ยมร้านพิไทยผมไปเลี่ยมมาเองนะครับเออองค์นี้เอาแค่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับแบ่งปันให้เลย เฮ้ย ผิดราคาป่าวะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเราบอกไปแล้ว หกพันห้าร้อย จัดไป นะครับแล้วก็มาพร้อมกล่องเดิมนะครับอันนี้แบบไม่ได้เลี่ยมนะแต่มีกล่อง กล่องเดิมๆนะครับนี่ นะครับ เอา หลุด นะอันนี้เอาแปดร้อยพอนะครับแบ่งปันอยากแบ่งปันนะครับนี่ครับมีสององค์แบบกล่อง องค์ละแปดร้อยแล้วก็นี่ครับแบบหายาก องค์นี้ขอ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นขอบทองนะครับอันนี้ไม่ค่อยเจอเลย อันนี้หายากและแพงอยู่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ นี่นะกล่องเขาจะหนากว่าลายสวยกว่าไอ้ดูเลย เห็นปะนี่ลายจะหนาสวยกว่านะครับเออนะ นะแล้วก็มาครับนี่เม็ดแตง เม็ดแตงประสบการณ์ปีห้าสองเม็ดแตงหลังพระพุทธนะครับพร้อมกล่องเดิมนะสามร้อยบาทนะครับองค์ละนะ แล้วก็นี่ครับแจกทานบารมีเลขตองหนึ่งทั้งตู้ อันนี้ประมูลที่วัดมาได้นะครับโอ้โห คนใส่ราคากันมันเหลือเกินนะครับนี่ครับ และพระสวยนะครับพระทางวัดนำออกมาประมูลนะเลขสวยๆนะครับ นี่นะหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับตองหนึ่ง ใครชอบครับ เงินกันนวะ คู่นี้ผมเอาแค่ แปดพันห้าร้อย บาทนะ พี่ฟังไม่ผิดเอาแค่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับนี่ แล้วก็นี่ครับคงกระพันร้อยปีเบอร์ตองหนึ่ง นะได้มาสามอันนี้จะเป็นชุดสามเหรียญนะครับเออเมื่อกี้ชุดสองเหรียญอันนี้ชุดสามเหรียญนะนี่เนื้อเงินครับ นะครับเนื้อเงินนะครับนี่ครับ หมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับโอ้โหดูดิสวยไหม คือพี่เอ๋ยได้บุญด้วยนะเรา ผมไปประมูลมานะครับเงินก็สมทบทุนนะครับรักษาพยาบาลหลวงปู่นะครับนี่ อันนี้เนื้อนวะพี่ดูดิสวยๆไม่ร้าวไม่ลานไม่แตกนะครับ เบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับนี่ สุดไหมโอ้โหถ้าเป็นทะเบียนรถนี่แพงเนาะถ้าแพงสุดยิ่งกว่าคือโฟ นี่ นะครับนี่ครับ นะ ชุดนี้นะ ชุดนี้นะให้ทั้งชุดเลยพี่ นะให้ทั้งชุดเลย ขอแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพี่ได้สามเหรียญเลย เออพี่ว่าเป็นไงราคาเบาไหม เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูอันนี้ลูกค้าผมขอให้ผมประมูลให้ นี่ ผมไปประมูลให้มา สองหมื่นห้าพัน บาทเหรียญเดียวครับแต่เลขโฟร์แปด เห็นไหม เหรียญเดียวแต่เลขโฟร์แปดประมูลที่วัดนะครับ นี่ผมชัดเจนนะนี่ อ่านี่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 กำลังประมูลเห็นไหม นี่นะครับนี่ทางศิลปินมาร่วมประมูลนะหลวงพ่อท่านก็ดูแลให้ คุณนะครับนี่ครับอ่าพี่ดำรงวงทองพี่เอกราชสุวรรณภูมินะครับแล้วก็หลายๆท่านนะครับมาร่วมประมูล นำเงินไปถวายหลวงปู่ นะครับเออนี่ อ่ะ เห็นไหมนี่ พี่เขาโอนมาเห็นปะ เดี๋ยวจะหาว่าผมโม้ อ่ะใช่ไหม นี่สองหมื่นห้าพันบาทเห็นปะ นี่นะครับผมบอกเลยชัดเจน นะและในเหรียญนี่ให้ดู นี่คือเหรียญจริงครับ เออ เอ้า แล้วผมส่งอะไรให้พี่เขาไป เลขโฟร์แปดยังอยู่ ผมแพ็คเลขอะไรให้พี่เขาไปอ่ะ งานเข้าแล้ว เอางานเข้าส่งผิดเลขไปอืมเดี๋ยวค่อยไปตามกลับกันเอา นี่ยังอยู่ตรงนี้อืมอ่ะ นะ จัดไป นะ นี่อ่ะต่อไป นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อทวด เหรียญหลวงพ่อทวด เอ่อเป็นพระกล่องไม้ขีดหลวงพ่อทวดนะครับนี่ครับ เอาห้าร้อยพอพี่ปีห้าห้าสิบหก เดี๋ยวให้ดูความสวย เดี๋ยวให้ดูความสวยดูดินี่ นี่ เอาห้าร้อยนะ มีสององค์นะครับเนื้อขมิ้นนะครับ แล้วก็เนื้อนะเนื้อว่าน เนื้อว่านดูดิดูผงดิดูผิวดิ อันนี้ก็เอาห้าร้อยนะครับกล่องไม้ขีดปีห้าหก นะครับนี่ครับอันนี้แช่น้ำมนต์นะครับรุ่นนี้แช่น้ำมนต์นะ องค์ละห้าร้อยนะครับ แล้วก็นี่ครับ เกษา นะนี่ฝังตะกรุดเงินนะครับ อันนี้ เอาห้าพันพอนะครับนี่ครับมีสององค์ เกษานะครับสมเด็จหลวงปู่มีเกษาเอาองค์ละห้าพัน มีสององค์นะครับนี่ครับสุดๆหาไม่ค่อยเจอแล้ว นะแล้วก็นี่ครับเหรียญ เหรียญมั่งมีสีสุขนะครับอันนี้เอา หกพัน บาทนะครับนี่โค้ดพี่ดูแล้วกันเรียงสวยปี๊ดเลยนะนี่สวยๆไม่มีแล้วนะฝาบาทนี่หาโคตรยากแล้วอันนี้เอา หกพัน นะครับแล้วก็ใบขี้เหล็กย้อนยุค หมายเลขหนึ่งสามสี่นะเลขสามหลักนะครับเนื้อทองฝาบาทอันนี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะเอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแล้วก็มา อืม อ่ะ อันนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนี่สองสองเก้าหกเก้าหวยออกไปแล้ว อันนี้เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนื้อทองฝาบาทนะครับนี่ นวะนะครับเออหรือใครแบบชอบแบบเบาๆนะ นวะ ธรรมดานะครับเลขธรรมดาเลขสี่หลักสองหนึ่งเจ็ดศูนย์นะ องค์นี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเออ แล้วก็เนื้อเงินนะครับใครชอบเนื้อเงิน นี่ครับสวยๆปิ๊งๆเลย อันนี้ สองพัน บาทนะครับเอา สองพัน บาท นะมาด้วยนี่ครับ ใบพาย เหรียญใบพายวัดลังหมันนะครับนี่ อันนี้เอา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็นี่ครับ สองพัน บาท นะครับอ่ะหมดนะโอ้ยสุดท้ายนี่ครับ มีดหมอ นี่มีดหมอขนาดห้านิ้วโอ้โหบอกเลยกำลังพกพา หลวงปู่แพ้ววัดลังหมันนะครับนี่ครับ หลวงปู่แพ้ววัดลังหมันปีสองห้าห้า สี่นะครับนี่ครับ นี่ นะครับ หลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนะครับอันนี้เอา หกพันห้าร้อย บาท นะเล่มละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับนะอ่ะ พอแล้ววันนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับท่านใดที่ชอบรายการไหน แคปรูปส่งข้อความได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมเสร็จแล้วตื่นเช้ามาเรียบร้อยผมจะมาสรุปยอดให้ นะครับส่วน เอฟ ซี ใหม่นะครับ เบอร์ผมได้เลยนะครับ แอดไลน์ที่เบอร์ผม ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม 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 ได้เลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม อี พี หน้าจะมีอะไรมาแบ่งปันอีกฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วน อี พี นี้สวัสดีครับ